สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยค่ะ ครัวของเราก็ยังมีเมนูอร่อยมานำเสนอ วันนี้มาพร้อมกับเมนูซี่โครงหมูต้มสับปะรดนะคะ เดี๋ยวเราไปตำสามเกลอสำหรับผัดหมูกันก่อน ใส่พริกไทยดำนะคะ กระเทียมค่ะ แล้วก็รากผักชีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ นำสามเกลอที่เราตำไว้เมื่อสักครู่นะคะ ลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ ผัดจนหอมแล้วก็นำซี่โครงหมูนะคะ ลงไปผัดต่อค่ะ ถ้าเราผัดก่อนแบบนี้นะคะ เวลาเราต้มเนี่ยน้ำซุปของเราเนี่ยจะมีกลิ่นหอมมากๆค่ะทุกคน พอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปย้ายหม้อสำหรับต้มกันเลยค่ะ ตั้งน้ำแกงนะคะ พอน้ำแกงร้อนก็นำหมูที่เราผัดไว้เมื่อสักครู่นะคะ ลงไปเลยค่ะ ล้างกระทะด้วยนะคะ น้ำซุปจะได้เข้มข้น ตามด้วยสับปะรดนะคะ สับปะรดควรหั่นให้ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยกว่าจะสุกอาจจะเละก่อนได้ ตามด้วยถั่วลิสงนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าใครมีเม็ดพริกไทยขาวนะคะ สามารถใส่เป็นพริกไทยขาวได้ น้ำแกงที่ได้ก็จะมีความใสมากกว่านี้นะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ใส่เม็ดพริกไทยดำได้ค่ะ ปรุงรสนิดนึงนะคะ ด้วยคนอร์ก้อนรสหมูค่ะ ใส่ไปครึ่งก้อน จากนั้นปิดฝานะคะ พอน้ำแกงเดือดให้เราลดเหลือไฟอ่อนค่ะ ระหว่างที่ตุ๋นนะคะ ให้เราหมั่นช้อนฟองออกด้วยนะคะ น้ำแกงจะได้ใส ตุ๋นใช้เวลา สี่สิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยปรุงรสอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าสับปะรดแต่ละลูกเนี่ยความเปรี้ยวความหวานของเขาจะไม่เหมือนกัน ถ้าเราปรุงไปก่อนอาจจะแก้ยากนะคะ ผ่านไป สี่สิบ นาทีนะคะ เราก็มาชิมรสค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ ตุ๋นต่อนะคะ จนกระดูกหมูและถั่วลิสงเปื่อยนุ่มนะคะ พอทุกอย่างเปื่อยนุ่มได้ที่นะคะ ให้เราปิดท้ายด้วยใบผักชีค่ะ ใส่ใบผักชีลงไปแล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่ธรรมดาค่ะทุกคน แต่ว่ารสชาติเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะ เขาจะมีความกลมกล่อมมากๆค่ะทุกคน เครื่องปรุงและวัตถุดิบก็น้อยมากค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ